สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวนะครับ Yamaha YZF R สิบห้า นะครับผม ปี สิบเจ็ด นะครับคันนี้ รถเดิมๆเลยนะครับ สวยๆเลย ดอกยางใหม่นะครับ เป็นลายยางลายสายฟ้านะครับผม ชุดสีสวยนะครับ มีร่องรอยตามการใช้งานบ้างเล็กน้อยนะครับ รอยขีดข่วนนิดหน่อยนะครับ โดยรวมถือว่าสวยสะอาดเลยนะครับผม เงาๆแบบนี้เลยนะครับ รถพร้อมใช้งานทุกอย่างนะครับผม รถไม่มีรอยล้มนะครับ ชุดสีสวยเลย เงาๆเลย ดอกยางใหม่กริบเลยนะครับผม ตัวไมล์นะครับ ไมล์อยู่ สองหมื่นห้าพัน โลนะครับ รถเครื่องยนต์ดีมากนะครับ พร้อมใช้งานเลยนะครับ โดยรวมสะอาดนะครับ คันนี้นะครับผมเปิดขายนะครับ อยู่ที่ สี่หมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ มีพร้อมเล่มเอกสารครบนะครับผม รถดีเลยนะครับ พร้อมใช้งาน เซอร์วิสมาหมดเรียบร้อยนะครับ สนใจก็ติดต่อมาด้านบนได้เลยครับ